โอ้ ขี้ปลา ตำเครื่องมัน อู้ ขี้ปลา ปลานิล ปลาใน ปลาปาก มื้อนี้เฮ็ดกินอยู่
ปลา
นอกบ้าน
ทองตัวบัก
เดี๋ยวสิไปนั่งกินอยู่พุ่น
ปลาใน
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเฮ็ดกินอยู่
2 โลกว่า
เปิดผงชูรส เปิดผงชูรส
นี่เด้ มีก็เขียงนี่ ว่านี่
น้ำมันหยอดอีกนะเฮ้ย น้อย
ผักเอาใส่ได้มั้
ผักเลย
กล้วยแล้วก็มาใส่
เพราะแห่งมาแต่งตัว
เครื่องในปลา
มันไปบุญบ้านนั่งเหนียวแน่ว่าซั่น
เป็นเครื่องในปลาปาก ปลานิล
ซุ่มกันอยู่ข้างเฮือนนั่นเด้ข่อยว่า
ไปแล้วเนี่ยคุณกับเมียกิน
ตัวนี้กำลังย่างปลาอยู่นี่
ครับ สุกเอาออก
จะหน่อยก็ได้กินแล้วนะครับ
เปิดเบิ่งติล่ะ เปิดขึ้นสุกแล้ว
เบิ่งนั่น
สุกแล้วบ่
ขามเปียก
มันสิ
ขี้ปลา
บ้านบ่
มันเทจังได๋บัดนี้
แล้วข้างนี่นี่
บ่
เออ นั่นล่ะ
โอ้ โอ้ ไปจังซี่เลย
โอ้ ไปเลย
โอ้โห สูตรใหม่ ปิดไว้ ก้อยปลา
ลาบ ลาบ
ลาบ
ให้แต่เขาขัวแล้ว ปลาบักนาวมันเฮ้ยเนาะ
ผงชูรส
สองช้อนพอ กินแปดคน
บักนาวสองช้อนบ่
บ่
บักนาว บักนาว
ผักก้อยนี่เลย ใส่ปลา
เดี๋ยว
มันสมขึ้น
บ่ ข่อยนั่นแล้ว มันเป็นใย
ใส่ผักข้นๆ ของมัน
เดียวเลย จบข่าวไปเลย
ใส่เบิดแล้วบ่
ไป
ผักมันลงพอดีเนี่ย จะลงนี่พอดี
นึกว่าเฮ็ดกินนี่ปะ
ยัง
อันนี้ปลาที่เอาอูไว้ อันนี้ก็เป็นปิ้งปลาย่างปลา
ถ้าปีมีอันเดียวบ่
เก็บจับได้อยู่บ่
โอ้ ฮ้อน
อันบักอันตัวคีบอยู่อันต้น
ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ปิ้งปลา
บ่ลูกบ่
แดงนี่เป็นเกลือได้อยู่ดอก
เกลืออย่างดี
เดี๋ยวได้อยู่ กินกับเมียหอยพ่ออีกดอกครับ กระดาษก็ได้ละ
สวดสวด
มันเป็นปลาเจ๊พุ่น
เออ พี่น้องกินข้าวบัดนี้
เจ๊ล่ะ
มันก็กินมันมาได้ล่ะ
ไปใส่ละผักไปใส่
ถามพ่อกับแม่มา
กลับมาก็มา
มีมาเผาพี่ทางป้าพี่
กินบ่
บ่ บ่หู
เออ เออ กัน
ลงวันนกของ
ผมบ่ได้เอาไปไปกัน
ย่างไป เรื่องว่าลงดูสิ
อ๋อสอนนั่นนี่เลยเว้ย
เอาคุณพอดีนะใส่แล้ว
เอาด้วย
มือถาม
เอาด้วย
โอ้โห
ผมมีรถ
ไม่แน่น
พอแล้วไม่เลยอาหาร
เอาท้ายดิหนีเรื่องรถพุ่นเลย
นี่ลาบปลา
ผักตัวเรือเมื่อเดียวเลยเนาะ ออกไหมครับ
เรื่องเหรอ
เนี่ย
ลาบปลา
ตัวเรื่องมันขักใหญ่
ดีวะ
ขี่ตัวย่างขักเลย
นี่ดิเขา ใส่ข้างนอก
ตีขอถุงเปล่าเนี่ย
นี่ดิต้องนี้ นี่ต้องนี้นี่
เดี๋ยวไปให้แมว
นี่ดิ
เดี๋ยว
ไม่มานั่งเนาะ
เอา
นี่
เราไปส่งของ
ปลา
ตลาด ลูกแสดง
สุกเบิด เหลือก็เกลือปากเหลือ
เอาอย่าง
โอ้โหยอมนะ
ต้องอยู่ไง
ตั้งอยู่เป็นเดียวกัน
ข้าวดำ
เขาอยากเราไปทำใส่สมมา สอนตา จะถูกชั่วโมง
มีคนมาหลง
พอดีป่ะ
ตุกเขามา
เลย น้องก็เดี๋ยว เนี่ยเป็น น้องเนี่ย
นั่น
ผสมเลย
เอาหมดหนัง
ตั้งหมอต้มไว้ตรงนี้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเนี่ยรักนะ